กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในช่อง Mayyoem นะคะ วันนี้พี่จะมาสุ่มกิจกรรมโกโจให้ดูนะคะ
おはよう。
โกโจซาโตรุแต่ว่า พี่ไปแอบสืบจากของทุกคนมาแล้ว คนอื่นเขาใช้เพชรประมาณ 4,000 กว่าเพชรกันเลยอะแต่ว่าพี่มีอยู่ 1,500 เพชร ไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง กดไปเลยแล้วกัน ยา
お前に任せてよかったよ。
เอาจริงปะ มันก็ต้องให้อยู่แล้วแหละอันแรกอะ อ่ะไม่มาจ้ะ
お前に任せてよかったよ。
อุ๊ยมาแล้วอันที่สอง โอ้ยเห็นไหมมันไม่มาจริงว่าน้องมันมาแค่สองอันแล้วมันก็ไปเลยอะ โอ้ยมาแค่สองอันก็หายไปเลยเนาะ
お前に任せてよかったよ。
กว่าจะครบสองอัน คือมันการันตีในอีก110ครั้งอะ แล้วฉันต้องเสียทั้งหมดกี่เพชรเนี่ย โอเคน้องๆกิจกรรมนี้พี่แบบว่า โอ้ยตายแล้ว เพชรไม่พอจะทำยังไงดีเนาะก็เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่นะน้อง
มาน้องๆ พี่ก็ไปเติมตังค์เพิ่มมาแล้ว แต่เอาจริงคือพี่อะแบบ เสียดายตังค์อะเพราะตอนนี้คือแบบว่าหมดตูดอะ แต่คือแบบว่า ต้องเอาเงินเก็บมาใช้อะเธอคิดดูว่าฉันทุ่มเทขนาดไหนในการทำคลิป
少し乱暴しようか。
และการทำคลิปของฉันแต่ละคลิปอะคือฉันไม่ได้ตังค์เลยสักบาท เพราะผู้ติดตามฉันไม่ถึง มา เรามาต่อกันเลยดีกว่า แพงอยู่นะเนี่ยโกโจอะ โอ้ยแพงมาก
お前に任せてよかったよ。
โอ้โห แล้วคือการันตีอีก141ครั้ง จะบ้า แล้วคือใน141ครั้งคือต้องใช้เงินทั้งหมดกี่บาทอะ อืม ทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ย GM โอ้น้อง โกโจพี่โดนจุกๆเลยอะ
お前に任せてよかったよ。
ไม่ออกละแค่นี้ สรุปพี่เหมานะเด็กๆพี่เหมาเว้ย เฮ้ยน่าเกลียดมากเลยอะ คือจริงคือมันแพงแพงมากอะ
大丈夫。僕最強だから。
เอออะอีเหี้ยกูเหมา อีสัตว์อีเหี้ยมึงล็อกแพงไปไหม น้องๆคือมันแพงมากอะอย่าไปหาเล่นนะ คือแบบ อีเหี้ยคือเกลือแบบเกลือชิบหายอะ คือเหมาอะคือแบบคนอื่นอาจจะแบบแค่ไม่กี่เพชรอะแบบไม่กี่พันเพชรออกอะแต่ของพี่อะน่าจะ4,000กว่าเลยนะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรวมอีกครั้งหนึ่ง ก็ แป๊บนึง เอาไหนออกดี ไอ้รูปไอ้นั่นอยู่ไหน อ๋อนี่ไง ก็คือแบบมันแพงมากอะน้อง โอ้ยพี่รับไม่ได้พี่รับไม่ได้มันแพงเกิน อืมอ่ะก็จะประมาณนี้ เฮ้ยมันแพงสุดๆอะ ถ้าสมมติ
領域展開。
กับค่าเปิดเกม
無料空所。
โอ้ยมันแพงมาก น้องๆก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะ จุ๊บๆ